ลองจินตนาการนะครับ คืนหนึ่งในป่าเงียบสงบ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว คุณกำลังเดินผ่านซากกำแพงดินโบราณที่ปกคลุมไปด้วยรากไม้และเถาวัลย์ แล้วจู่ๆ คุณก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงปี่พาทย์มโหรี ดนตรีไทยโบราณดังก้องมาจากไหนไม่รู้ ในป่าที่ไม่มีใครอยู่เลย คุณหยุดเดิน หัวใจเต้นแรง เหงื่อแตก แล้วเสียงนั้นก็ดังชัดขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีวงดนตรีกำลังบรรเลงอยู่ในความมืด ราวกับมีใครบางคนกำลังเล่นละครอยู่ในดงไม้ ชาวบ้านในพื้นที่เรียกเสียงนี้ว่า เสียงจากเมืองลับแล เสียงจากอดีตที่หายไปนานกว่าพันปี เสียงที่ทำให้สถานที่แห่งนี้ได้ชื่อว่า ดงละคร ป่าแห่งการเล่นละคร แต่นี่คือตำนานหรือความจริง และถ้าเป็นจริง เสียงนั้นมาจากไหน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงเรียกแห่งการผจญภัย วันนี้เราจะพาคุณไปไขปริศนาของเมืองโบราณที่อยู่ห่างจากกรุงเทพแค่ชั่วโมงเดียว แต่กลับถูกลืมไปนานกว่าพันปี เมืองที่เคยเป็นศูนย์กลางการค้าขายสำคัญในอดีต แต่วันนี้กลับเหลือแค่ซากปรักหักพังกลางป่า ยินดีต้อนรับสู่ ดงละคร เมืองที่หายไป เมื่อพูดถึงเมืองโบราณในประเทศไทย หลายคนอาจนึกถึงสุโขทัย อยุธยา หนองนกทา หรือศรีเทพ แต่มีเมืองโบราณอีกหลายสิบแห่งที่ถูกลืมไปตามกาลเวลา ดงละครเป็นหนึ่งในนั้น เมืองนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลดงละคร อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ห่างจากตัวเมืองประมาณ เก้า กิโลเมตร ถ้าคุณขับรถจากกรุงเทพใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง วันนี้ถ้าคุณไปที่นั่น คุณจะเห็นป่า เห็นสวนมะพร้าว เห็นคันดินสูงโค้งวนรอบพื้นที่กว้างใหญ่ประมาณ สามพัน ไร่ เห็นคูน้ำที่แห้งไปแล้วบางส่วน และเห็นซากกำแพงดินที่กลืนไปกับธรรมชาติจนแทบมองไม่เห็น แต่เมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน ที่นี่เคยเป็นเมืองที่คึกคัก เป็นเมืองท่าค้าขายที่สำคัญ เป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมทวารวดี อารยธรรมที่เป็นรากฐานของพุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยในวันนี้ ทวารวดี คำนี้มาจากภาษาสันสกฤต แปลว่า เมืองที่มีประตูหลายบาน หรือเมืองท่าที่มีทางเข้าออกหลายทาง และนั่นก็ตรงกับสภาพจริงของดงละคร เพราะเมืองนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำนครนายกสายเดิม ซึ่งในอดีตเชื่อมต่อกับทะเลได้โดยตรง ลองจินตนาการภาพนะครับ ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบหก ช่วงเวลาที่โรมันกำลังล่มสลาย จีนอยู่ในยุคราชวงศ์ถัง และดินแดนไทยกำลังเฟื่องฟูด้วยอารยธรรมทวารวดี ช่วงนั้นทะเลยังอยู่ใกล้กว่าในปัจจุบันมาก แม่น้ำสายต่างๆ ยังไหลตรงไปสู่ทะเลได้ง่าย เรือสินค้าจากอินเดีย จีน และแม้แต่อาหรับ แล่นเข้ามาค้าขายในดินแดนนี้ ดงละครเป็นหนึ่งในเมืองท่าเหล่านั้น พ่อค้าต่างชาติแล่นเรือเข้ามาตามแม่น้ำ นำเครื่องเทศ ผ้าไหม ลูกแปดแก้ว ของมีค่าต่างๆ มาแลกเปลี่ยนกับของในท้องถิ่น ทองคำ เงิน สำริด ไม้หอม และข้าว นักบวชจากอินเดียเดินทางมาเผยแผ่ศาสนา ช่างฝีมือสร้างศาสนสถาน สลักรูปพระพุทธเจ้า แกะสลักธรรมจักร สัญลักษณ์ของพุทธศาสนา ชาวเมืองดงละคร ปลูกข้าว เลี้ยงสัตว์ ทำเครื่องปั้นดินเผา ทอผ้า และค้าขาย พวกเขาสร้างบ้านเรือน สร้างวัด สร้างกำแพงเมือง ขุดคูน้ำ เมืองมีขนาดใหญ่โตพอสมควร รูปทรงคล้ายไข่ มีคันดินล้อมสองชั้น คูน้ำล้อมรอบ ผู้ปกครองและชนชั้นสูงอาศัยอยู่ภายในเมือง ส่วนประชาชนทั่วไปตั้งบ้านเรือนอยู่รอบนอก บนที่ลุ่มซึ่งอุดมสมบูรณ์ นี่คือดงละครในยุครุ่งเรือง เมืองที่มีชีวิตชีวา เต็มไปด้วยผู้คน เสียงคนพูดคุย เสียงเด็กหัวเราะ เสียงสวดมนต์ เสียงค้าขาย แต่แล้วเกิดอะไรขึ้น ทำไมเมืองนี้ถึงถูกทิ้งร้าง ทำไมผู้คนถึงจากไป และทำไมเมืองนี้ถึงกลายเป็นป่า กลายเป็นตำนาน กลายเป็นที่ที่มีเสียงดนตรีลึกลับดังอยู่ในความมืด การค้นพบดงละครอีกครั้งในยุคใหม่ เริ่มต้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เมื่อกรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนให้เป็นโบราณสถานของชาติ ตอนนั้นที่นี่ยังเป็นแค่ดินนาสวนชาวบ้าน ไม่มีใครรู้ว่าใต้ดินมีเมืองโบราณฝังอยู่ ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า กรมศิลปากรเริ่มขุดค้นครั้งแรก พบเครื่องปั้นดินเผา ลูกแปด เศษโครงกระโดก ซากอาคาร และที่สำคัญ พบหลักฐานว่านี่คือเมืองสมัยทวารวดีจริงๆ แล้วในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีการขุดค้นครั้งใหญ่อีกครั้ง ครั้งนี้เริ่มเห็นภาพชัดขึ้น เริ่มเข้าใจมากขึ้น ว่าเมืองนี้มีขนาดแค่ไหน มีอายุเท่าไหร่ และผู้คนใช้ชีวิตอย่างไร แต่การค้นพบที่สำคัญที่สุดเกิดขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สามสิบสาม เมื่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยม และรับสั่งให้มีการศึกษา อนุรักษ์ และพัฒนาแหล่งโบราณคดีอย่างจริงจัง นั่นทำให้ดงละครได้รับความสนใจมากขึ้น มีการศึกษาวิจัยอย่างต่อเนื่อง จากการศึกษา นักโบราณคดีค้นพบว่า เมืองดงละครไม่ได้เป็นเมืองที่มีมาตั้งแต่แรก แต่เป็นเมืองที่ขยายตัวออกมาจากชุมชนในแผ่นดิน ออกมาสู่ริมน้ำ เพื่อรองรับการค้าขายทางทะเลที่เฟื่องฟูขึ้น ช่วงแรก ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม ที่นี่เป็นแค่ชุมชนเล็กๆ แล้วค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนถึงพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก เมืองก็รุ่งเรืองที่สุด มีผู้คนมากมาย การค้าขายคึกคัก แต่หลังจากนั้นเมืองก็เริ่มเสื่อมถอย
นักวิชาการมีทฤษฎีหลายอย่างว่าทำไมเมืองนี้ถึงถูกทิ้งร้าง บางคนว่าเส้นทางการค้าเปลี่ยนไป บางคนว่าแม่น้ำเปลี่ยนทาง บางคนว่าอาจมีสงครามหรือโรคระบาด แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือ ในช่วงที่เมืองดงละครเริ่มเสื่อมถอย พอดีเป็นช่วงที่อิทธิพลของอาณาจักรขอมจากนครวัด เริ่มแผ่เข้ามาในดินแดนนี้มากขึ้น เราพบหลักฐานว่าหลังจากยุคทวารวดี ที่นี่มีการสร้างโบราณสถานแบบขอมเพิ่มขึ้น มีพระพิมพ์แบบขอม มีเครื่องปั้นดินเผาแบบขอม นั่นหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าผู้คนไม่ได้หายไปในชั่วข้ามคืน แต่วัฒนธรรมเปลี่ยนไป อำนาจเปลี่ยนมือ ความเชื่อเปลี่ยนแปลง และในที่สุดเมืองก็ค่อยๆร้างไป บ้านเรือนพังทลาย วัดถูกทิ้งร้าง คนค่อยๆย้ายออกไป ธรรมชาติค่อยๆกลืนกลับคืน ต้นไม้งอกขึ้นจากซากกำแพง รากไม้แทรกเข้าไปในโบราณสถาน หญ้าปกคลุมถนน ป่าเริ่มขึ้น และในที่สุดเมืองก็หายไปจากความทรงจำ เหลือเพียงตำนานของชาวบ้าน ตำนานที่ว่าที่นี่เคยเป็นเมืองลับแล เมืองที่หายไป เมืองที่ยังมีเสียงดนตรีดังอยู่ในความมืด
ตอนนี้เรามาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดแล้ว เสียงดนตรีในดงละครเป็นเรื่องจริงหรือแค่ตำนาน ชาวบ้านในพื้นที่หลายคนยืนยันว่าได้ยินจริงๆ โดยเฉพาะในคืนเงียบๆ หรือตอนพระจันทร์เต็มดวง จะได้ยินเสียงปี่ เสียงระนาด เสียงฆ้อง ดังมาจากในป่า บางคนบอกว่าได้ยินเสียงคล้ายมีคนพูดคุยกัน เสียงหัวเราะ เสียงร้องเพลง ราวกับมีงานเลี้ยงอยู่ คนที่ไปเที่ยวดงละคร หลายคนเล่าประสบการณ์ว่า เมื่อเดินเข้าไปในป่า โดยเฉพาะตอนเย็นๆ หรือตอนที่อากาศเงียบสงบ จะรู้สึกขนลุก รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบตัว บางคนว่าได้ยินเสียงจักจั่นร้องผิดปกติ เสียงแปลกๆที่อธิบายไม่ได้ แล้วเสียงเหล่านี้คืออะไร ถ้าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ เราอาจอธิบายว่า เสียงที่ได้ยินอาจมาจากธรรมชาติ เสียงลมพัดผ่านซากกำแพงโบราณ ผ่านโพรงไม้ ทำให้เกิดเสียงแปลกๆ คล้ายเสียงดนตรี เสียงน้ำไหล เสียงสัตว์ในป่า เสียงกิ่งไม้เสียดสี ทั้งหมดนี้อาจมารวมกันเป็นเสียงที่คล้ายดนตรี โดยเฉพาะเมื่อจิตใจเราคาดหวังว่าจะได้ยินอะไรบางอย่าง หรืออาจเป็นเพียงภาพลวงตาทางเสียง การที่สมองเราพยายามหาความหมายจากเสียงที่ไม่มีความหมาย จึงตีความเป็นดนตรี นี่เป็นคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่สมเหตุสมผล
แต่ถ้าเราเป็นคนที่เปิดใจฟังเรื่องราว ฟังความเชื่อ ฟังตำนาน เราอาจตีความอีกแบบหนึ่ง บางทีเสียงนั้นอาจเป็นเสียงสะท้อนจากอดีต เป็นร่องรอยทางพลังงานของคนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ เป็นความทรงจำของเมือง ในทางพุทธศาสตร์ มีแนวคิดว่า สถานที่ที่มีพลังงานสูง สถานที่ที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น อาจเก็บความทรงจำไว้ได้ เหมือนการบันทึกเสียงในเทป และอาจจะเป็นไปได้ว่า ในบางช่วงเวลา บางสภาวะ ความทรงจำเหล่านั้นอาจถูกเล่นซ้ำ คนที่มีจิตใจสงบ คนที่มีความไว คนที่อยู่ในสถานที่ที่เหมาะสม อาจได้ยินเสียงเหล่านั้น หรือบางทีอาจไม่ใช่เสียงที่ได้ยินจริงด้วยหู แต่เป็นความรู้สึกในจิตใจ เป็นภาพที่เกิดขึ้นในจินตนาการ เมื่อเราอยู่ในสถานที่ที่เคยมีชีวิตชีวา แต่ตอนนี้ร้างเปล่า ความจริงคืออะไร ไม่มีใครรู้แน่ แต่สิ่งหนึ่งที่เราแน่ใจได้คือ ตำนานเรื่องนี้ทำให้เมืองดงละครยังมีชีวิตอยู่ในความทรงจำของผู้คน และนั่นอาจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ได้ วันนี้ถ้าคุณไปเยี่ยมดงละคร คุณจะเห็นป้ายบอกทาง แต่อาจต้องหาสักหน่อย เพราะไม่ค่อยมีคนนิยมมาเท่าไหร่ คุณจะขับรถผ่านสวนมะพร้าว ผ่านบ้านเรือนชาวบ้าน จนถึงทางเข้าที่มีป้ายเล็กๆ เดินเข้าไป คุณจะเห็นคันดินโค้งวนไปตามรูปทรงเมืองโบราณ สูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร ปกคลุมไปด้วยหญ้าและต้นไม้ เดินขึ้นไปบนคันดิน มองไปรอบๆ คุณจะเห็นพื้นที่กว้างใหญ่ที่เคยเป็นเมือง ตอนนี้กลายเป็นทุ่งหญ้าและป่าไม้ ในบางจุดยังเห็นซากโบราณสถาน เห็นเนินดินที่เคยเป็นอาคาร ในฤดูฝนที่นี่จะเขียวชอุ่ม สวยงาม สงบ ในฤดูแล้ง หญ้าเหลืองแห้ง แต่ก็มีความงามในแบบของมันเอง และถ้าคุณมาในตอนเย็นๆ เมื่อแสงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า เมื่ออากาศเริ่มเย็น เมื่อเสียงนกเริ่มเงียบลง ลองหลับตา ลองฟัง คุณอาจได้ยินเสียงลมพัด เสียงใบไม้กระทบกัน เสียงจักจั่น เสียงธรรมชาติ หรือบางทีคุณอาจได้ยินอะไรบางอย่างมากกว่านั้น เสียงจากอดีต เสียงจากเมืองที่หายไป เสียงจากเมืองลับแล แต่ไม่ว่าคุณจะได้ยินอะไร สำคัญคือคุณจะได้สัมผัสกับประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต ได้ยืนอยู่ในที่ที่คนโบราณเคยยืน ได้เดินบนพื้นดินที่พวกเขาเคยเดิน เมืองดงละครไม่ใช่แค่ซากปรักหักพัง ไม่ใช่แค่โบราณสถานในตำรา มันคือเรื่องราวของคนจริงๆ ที่เคยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ คนที่เคยมีความฝัน มีความหวัง มีครอบครัว มีชีวิตประจำวัน พวกเขาเกิด โต ทำงาน รักใคร่ ค้าขาย สร้างบ้าน สร้างวัด สร้างอนาคต และแม้พวกเขาจะจากไปนานแล้ว แต่ร่องรอยของพวกเขายังอยู่ ในคันดิน ในคูน้ำ ในซากอาคาร และบางทีอาจอยู่ในเสียงดนตรีที่ยังก้องอยู่ในความมืด เมืองดงละคร สอนเราว่า อารยธรรมทุกอารยธรรมมีวันเริ่มต้นและวันสิ้นสุด แต่เรื่องราวของมันไม่มีวันหายไป ตราบใดที่ยังมีคนจดจำ ยังมีคนเล่า ยังมีคนสงสัย ยังมีคนค้นหา และนั่นคือเหตุผลที่เราต้องดูแลรักษาสถานที่เหล่านี้ ไม่ใช่เพราะมันเก่า แต่เพราะมันเชื่อมโยงเรากับอดีต เตือนเราว่าเรามาจากไหน และช่วยเราเข้าใจว่าเราเป็นใคร สักวันหนึ่งอาจมีคนมายืนดูซากอาคารในยุคของเรา และสงสัยว่าเราเป็นใครกัน และเราก็หวังว่าพวกเขาจะจำเราได้ เหมือนที่เราจำคนโบราณได้ นั่นคือเสียงเรียกแห่งการผจญภัย ไม่ใช่แค่การเดินทางไปยังสถานที่ไกลโพ้น แต่เป็นการเดินทางข้ามกาลเวลา เป็นการค้นหาความหมายของอดีต และการเชื่อมโยงกับปัจจุบัน ดงละครรอคุณอยู่ ห่างจากกรุงเทพแค่ชั่วโมงเดียว ถ้าคุณไป อย่าลืมฟังเสียงรอบตัว บางทีคุณอาจได้ยินเสียงจากเมืองที่หายไป หรือบางทีคุณอาจค้นพบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเอง เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างอดีตและปัจจุบัน และนั่นอาจเป็นการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็ได้